คุณมัมมี่บอกว่า <laughs> พอดีหนูใกล้จะคลอดแล้วหนูกลัวเข็มมากตื่นเต้นด้วยค่ะกลัวจะทนเจ็บไม่ได้ อ๋อ หมอจะบอกว่าวินาทีที่เราเจ็บท้องคลอดอะค่ะ เราจะไม่กลัวเจ็บอย่างอื่นเลยเพราะว่าเจ็บท้องคลอดเนี่ยมัน เจ็บที่สุดแล้วนะคะสำหรับหมอเองหมอก็เคยเจ็บท้องคลอดเนาะแต่สุดท้ายหมอก็ผ่าคลอด <laughs> เพราะว่าคลอดไม่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าคือหมออาจจะเป็นคนที่ทนกับการเจ็บอะได้น้อยด้วยแหละคือ <laughs> เป็นคน เจ็บนิดนึงก็เจ็บแล้วอะนะเพราะนั้นแบบในความรู้สึกหมอการเจ็บท้องคลอดอะมันเจ็บมากสำหรับหมอนะเป็นเจ็บที่เจ็บที่สุดในชีวิตแล้วอะนะคะ แล้วก็เขาเล่ามาว่าอันนี้ไม่ได้เล่าให้กลัวนะ <laughs> แต่บางคนอ่ะเขาก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บมากไงคือบางคนอ่ะทนปวดประจำเดือนหนักๆได้บางทีการเจ็บท้องคลอดบางคนเขาก็ไม่ได้เจ็บนะ มันขึ้นอยู่กับคนด้วยอ่ะขึ้นอยู่กับ ระดับความปวดของแต่ละคนด้วยว่าแต่ละคนทนความเจ็บปวดได้แค่ไหนอย่างเงี้ย นะสำหรับหมออ่ะคือหมอเป็นคนทนได้น้อยอยู่แล้วนะเพราะนั้นคือแบบในความรู้สึกหมอคือมันเจ็บมากเพราะนั้นไม่ว่าใครจะมาทำอะไรกับร่างกายเราไม่ว่าจะตรวจภายในจะเจาะเลือดจะอะไรคือมันบดบังด้วยความเจ็บจากมดลูกหดรัดตัวหมดเลยอ่ะเพราะนั้นมันก็ไม่ได้ตอนนั้นนาทีนั้นไม่ได้นึกถึงเลยว่าเราเจ็บอะไรบ้างที่คนมารุมมาตุ้มทำให้เราใช่ไหมแต่เรารู้แต่ว่าเราเจ็บท้องคลอดอะไรอย่างเงี้ย นะแต่มันก็ผ่านมาได้คุณแม่ทุกคนผ่านมาได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องกังวลนะทุกคนผ่านไปได้แล้วก็ ผ่านไปได้ด้วยดีด้วยนะคะ ก็มันหมอเองตอนที่คลอดน้องหมอก็กลัวมากเลยเพราะว่าเราเป็นคนที่รู้ทุกอย่างใช่ไหมว่ามันจะเกิดภาวะเสี่ยงอะไรได้บ้าง1 2 3 4อะไรเงี้ย แต่ก็พยายาม เขาเรียกว่าคิดในแง่บวกอะว่า สุดท้ายมันก็จะผ่านไปนะคะก็สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้คุณแม่ที่จะกำลังจะคลอดทุกคนเลยนะ
ซินเซีย เพื่อสุขภาพคุณแม่หลังคลอดและน้ำนมคุณภาพ วัยทำงานที่อ่อนเพลีย ขาดการพักผ่อน วัยทองที่ทานข้าวไม่ค่อยได้ อ่อนเพลีย